เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับเกม ROV ในเซิร์ฟ beta นะครับโดยในวันนี้เนี่ยจะมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับผมเกี่ยวกับ patch สี่จุดศูนย์ นะครับแต่เรื่องของ map เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับแต่สิ่งที่ผมปรับภาพต่ำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า AbyssalDragon กับ DarkSlayer เนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับและถ้าผมปรับกราฟิกสูงเนี่ยมันจะทำให้ AbyssalDragon นั้นติดบั๊กนะครับทำให้ไม่สามารถเห็นรูปร่างได้แต่ถ้าผมปรับภาพต่ำเราจะได้เห็นรูปร่างที่เปลี่ยนใหม่ของ AbyssalDragon ด้วยนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราจะมาดูกันในเกมเลยนะครับผมโดยที่สัญลักษณ์ของ AbyssalDragon นั้นดูจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะแล้วก็เราจะพามาดู Dark เอาไหมฮะ AbyssalDragon ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับนี่เกิดขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม AbyssalDragon ที่ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ผมดูยังไงมันก็เหมือนกับโปเกมอนนะเอาจริงคือผมเห็นตัวอย่างมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่มันเหมือนกับโปเกมอนจริงๆนะอุ๊ยแต่ว่าผมฟันมันไปเนี่ยรู้สึกว่า skill มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับและดูเอฟเฟกต์ของมันครับเหมือนกับว่าเป็นเกี่ยวกับสายฟ้าหรือว่าแสงสว่างประมาณนี้ฮะดูดีผมฆ่าตายไปครับผมและเอฟเฟกต์การตายของเขาเนี่ยจะเป็นการหายตัวไปนะครับปกติ AbyssalDragon เนี่ยจะถูกฆ่าตายและจะล้มลงกับพื้นแต่อันนี้เหมือนกับว่าถูกเรียกกลับสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเอาครับเราพามาดู Enraged AbyssalDragon Cetus กันบ้างโอ้โห สีเหลืองทองอารามครับคุณผู้ชมฮะมันเปรียบเสมือนว่าเป็น อ่ามังกรจากแสงสว่างประมาณนี้เลยครับผมมีอะไรกิ้งๆอยู่ข้างบนด้วยแต่ผมดูยังไงมันก็เป็นโปเกมอนนะเอาจริงเหมือนโปเกมอนภาคไอ้ Black and White อะไรอย่างเนี่ย อ่าแล้วเรามาตีกันดีกว่านะครับแต่เอฟเฟกต์มันสวยนะแต่เสียงนี่คือผมปรับภาพต่ำไงถ้าผมปรับภาพสูงเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงอ่ะสีม่วงทั้งตัวเลยนะครับผมเหมือนกับว่าเอฟเฟกต์มันยังไม่เสร็จอ่ะเออแต่ว่า สิ่งที่ต่างออกไปก็คือ Enraged AbyssalDragon เวลาถูกฆ่าตายเนี่ยมันจะไม่มี drop ลูกแก้วมังกรออกมานะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นการเพิ่ม skill หรือว่า passive อะไรเข้ามาใหม่นะฮะเอาครับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดู DarkSlayer โฉมใหม่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวทำไมไอ้ Spirit Slayer มันอยู่ตรงนั้นนี่ครับ AbyssalDragon ไม่พอยังมี DarkSlayer ตัวใหม่มาด้วยนะฮะ โอ้แต่ มันก็เหมือนโปเกมอนอยู่ดีครับคุณผู้ชมฮะไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็น ROV X โปเกมอนก็เป็นได้ครับเอ้ยแต่ว่ามัน มันปล่อยลูกแก้วออกมามันเหมือนเป็นการโจมตีระยะไกลครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยโจมตีระยะไกลได้ด้วยโอ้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 โห เฮ้ย DarkSlayer ตัวนี้มันสามารถโจมตีรัวๆได้ด้วยครับคุณผู้ชมฮะปกติเนี่ยถ้าเราเห็น DarkSlayer เวอร์ชันปกติมันจะตีแค่ครั้งละเอ่อ skill ละครั้งเท่านั้นนะครับผมแต่นี่คือแบบเออมันทำให้เราโดนโจมตีรัวได้ด้วยนะครับและเหมือนว่าเราจะใช้ เนี่ย รู้สึกว่ามันจะกัน ซี ซี จาก DarkSlayer ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมแต่ หลังจากเราฆ่าไปเสร็จเราก็จะยังได้เจ้า Drake Monster มาครอบครองเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า Spirit Sentinel ตัวนี้เนี่ยก็ถูกปรับในการยืนใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมโดยจุดยืนจะอยู่ข้างบนแบบนี้ฮะ เลน DarkSlayer นะครับจะมีช่องออกมาอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นที่ยืนของเจ้า Spirit Sentinel แต่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือเขายังทำไม่เสร็จนะครับเลยอาจจะได้เห็น Spirit Sentinel แอบอยู่ในหินอยู่นะฮะ โอเคครับผมก็ในการอัปเดต patch ใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่า อัปเดต AbyssalDragon กับ DarkSlayer มาค่อนข้างเท่อยู่พอสมควรนะครับแต่แบบใหม่นั้นยังไม่มีการปรับเข้ามาแต่อาจจะมีการอัปเดตในครั้งหน้าก็ได้โอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ